สวัสดีค่ะ วิดีโอคลิปนี้จะเป็นการปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่าย และปิดกำไรขาดทุน ปิดด้วยโปรแกรม ขั้นแรกต้องทำการปิดบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายก่อน ให้ไปที่แถบเมนูด้านซ้ายมือ เลือกระบบบัญชีและสินทรัพย์ ที่เมนูรายงานทางบัญชี เลื่อนลงมาด้านล่าง เลือกปิดบัญชี เลือกเดือนที่ต้องการปิดบัญชี เป็นมกราคม คำอธิบาย ปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่าย 01/68 เลือก ปิดทั้งบัญชีรายได้และค่าใช้จ่าย กดปุ่มปิดบัญชีอัตโนมัติ รอสักครู่ ระบบจะดึงข้อมูลมาให้ เสร็จแล้วทำการกดบันทึกได้เลย กลับไปที่ระบบบัญชีและสินทรัพย์ เลือกปิดบัญชีอีกครั้ง เพื่อทำการปิดกำไรขาดทุน เลือกเดือนที่ต้องการปิดบัญชี เป็นมกราคม คำอธิบาย ปิดกำไรขาดทุน 01/68 เลือก ปิดกำไรขาดทุนเข้ากำไรสะสม แล้วกดปุ่ม ปิดบัญชีอัตโนมัติ รอสักครู่ ระบบจะดึงข้อมูลมาให้ เสร็จแล้วทำการกดบันทึกได้เลย เท่านี้เราก็ปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่าย และปิดกำไรขาดทุนเรียบร้อยแล้ว ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ